สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้อย่างนี้ ขึ้นได้ไหม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตึง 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 โป๊ะ